บ่คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิทำเรื่องนี้ได้เนาะครับเนาะ เรื่องนี้คือเรื่องหยังครับ เรื่องนี้คือเรื่องที่น้องอุ๋งอิ๋งไปตามหายายเสาเนาะครับเนาะ ยายเสาคือไผ ยายเสาก็คือยายที่ไปเต้นอยู่หน้ารถแห่ เมื่อวันไปแก้บนอยู่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ มีคนเอาไปลงติ๊กต็อก แล้วก็ไปซูมเข้าไปใกล้ แล้วก็ไปวงกลมตอนเฮ็ดเป็นวงกลม แล้วก็เฮ็ดลูกศรชี้เนาะครับเนาะ ตรงที่ยายเสาเต้นอยู่นั่นนะครับ แล้วบาดนี้ยายเสาก็ดังในโลกโซเชียลหรือว่าติ๊กต็อกนะครับเนาะ บาดนี้น้องอุ๋งอิ๋งไปเห็นมื้อวานนี่ครับ ไปเห็นคลิปของยายเสาที่เขาแชร์ลงในติ๊กต็อกนะครับ ก็เลยอยากว่าอยากไปหายายเสานะครับ มื้อนี้ก็เลยพากันไปหายายเสา ซึ่งบ่มีการแจ้งล่วงหน้าว่าสิไปหายายเสา บ่มีผู้ใดฮู้นะครับเนาะ ซึ่งผมเบิ่งคลิปแล้วก็แปลกใจเหมือนกันว่ามื้อวานก็เพิ่งจะเว้า มื้อนี้คือไปหาแล้วนะครับ ก็แปลกใจน้องอุ๋งอิ๋งกัน นี่คือสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้ FC เห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบใดนะครับ น้องเป็นคนที่มีน้ำใจเนาะ คิดฮอดคนอื่นอยากเห็น บาดนี้เพิ่นเห็นคลิปยายเสาแล้ว เพิ่นก็อยากไปหายายเสาเพื่อจะแบ่งปันสิ่งที่เพิ่นพอมีพอให้ได้นะครับเนาะ บาดนี้ภาพที่เกิดขึ้นก็คือว่าภาพที่เมื่อน้องไปถึงบ้านยายเสานะครับ แต่ว่าผมบ่ได้สามารถที่จะบอกได้ว่าบ้านยายเสาอยู่ไสเนาะ เอาเป็นว่าไปฮอดบ้านยายเสาแล้วก็ลงรถแล้วยายเสาก็กอดกันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ด้วยความดีใจยายเสาก็ถึงน้ำตาซึมนะครับ บาดนี้พอแต่ลงรถแล้ว FC นี่ที่ฮู้ข่าวระหว่างที่เดินทางไปนี่ ขนาดบ่ได้แจ้งข่าวเลยครับ บ่มีการบอกว่าสิไปบ้านยายเสาเด้อ บ่มีการสิบอกว่าสิไปหั้นไปนี่นะครับนะ อาจสิมีการลงคลิปบ้างนะครับ แต่คนที่ฮู้ก็คือคนไปเบิ่งคลิปนั่นแหละครับ ว่าสิไปบ้านยายเสานะครับ บาดนี้ตอนลงรถนั่นจัก FC มาแต่ทางใดเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีบ่ต่ำกว่า 40-50 คน ขนาดบ่ได้แจ้งเลยครับ บ่ได้บอกผู้ใดนะครับ ยายเสาก็ยังตกใจว่ามีคนมาหา บาดนี้ว่ามีน้องอุ๋งอิ๋งมาหาและทีมงานมาหา บาดนี้ชาวบ้านก็มาขอจับมือ มาขอกอด ขอถ่ายรูปนำนะครับเนาะ กับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้องที่ไปนำกัน ก็ได้รับการต้อนรับจาก FC อยู่ในละแวกนั้นอย่างอบอุ่นนะครับ มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่คำชื่นชมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนำน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานที่ไปนำกันเนาะครับเนาะ บาดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ได้เห็นก็คือ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากพ้อกันได้แป๊บหนึ่ง ยายสาก็พาน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทุกคนเดินไปที่บ้านยายสา เพราะว่าที่ที่เจอกันอยู่ริมถนนน่ะ มันบ่แม่นบ้านยายสา บ้านยายสาเข้าไปในซอยอีกนะครับเนาะ ซึ่งเป็นซอยน้อยๆ ซอยระหว่างเดินระหว่างทาง ระหว่างบ้านเข้าไป บ่แม่นถนนเข้าไปนะครับ เป็นซอยระหว่างบ้านเข้าไป พอจะไปฮอดบ้านยายสา บ้านยายสาเป็นบ้านชั้นเดียวติดดินนะครับเนาะ เป็นบ้านชั้นเดียวติดดิน เป็นบ้านปูนนะครับ บ้านนี้พอจะไปฮอดบ้านยายสา มันจะมีแคร่อยู่อันหนึ่งนะครับ น้องอิ๋งก็นั่งอยู่เทิงแคร่ เพิ่นให้ยายสานั่นให้น้องอุ๋งอิ๋งนั่งอยู่เทิงแคร่ แล้วบาดนี้ตัวเองมันไปนั่งอยู่กับพื้น ตรงประตูทางเข้าบ้านนั่น ทุกคนก็แปลกใจว่าเป็นหยังยายสาคือบ่ไปนั่งบนแคร่กับน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งยายสาก็บอกว่ายายสาบ่กล้านั่ง เกรงใจว่าซั่น บาดนี้ทุกคนก็เลยบอกว่าขึ้นมานั่งข้างบนซะยายนะครับ จนยายสาก็อดทนบ่ได้ที่กับคำเรียกร้องให้ยายสาขึ้นมานั่งข้างบนกับน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็เลยขึ้นมา พอได้ขึ้นมานั่งได้แป๊บหนึ่ง น้องอุ๋งอิ๋งก็ยื่นเงินให้ โดยที่เงินนี่บ่ได้พือว่าจักบาทนะครับเนาะ บ่ได้พีออกว่าจักบาท น้องเป็นสิพับเป็นสี่พับนะครับ พับกลางแล้วก็พับอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็กำไว้ แล้วก็ยื่นใส่มือให้ยายสานะครับ ยายสาก็กำเอาคือกัน ยายสาก็บ่พือ พอแต่ยายสาได้เงินแล้ว ฮู้บ่ว่ายายสาเฮ็ดจั่งใด ยายสาฟ้าวย่างเข้าบ้านนำไปเก็บไว้ เอาไปเมี้ยนไว้เลย แล้วก็ย่างออกมาพร้อมกับฝ้ายผูกแขน ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจมากพี่น้องนะครับ บ่คิดว่ายายสาที่เห็นในโลกโซเชียล คือเห็นในติ๊กต็อกเนี่ย แล้วก็น้องอิ๋งเว้าแค่คืนเดียว เช้ามาก็มาหาเลยนะครับเนาะ เช้ามาก็มาหาเลย ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่บ่น่าเกิดขึ้น แต่ก็เกิดขึ้นแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะนะครับ บาดนี้พอแต่ยายสาเอาฝ้ายออกมา ยายสาก็เป็นคนผูกแขนให้น้องอุ๋งอิ๋งก่อนคนแรกนะครับ ต่อไปก็เป็นชาวบ้านที่มาร่วมยินดี มาร่วมเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ มาเบิ่งว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนจั่งใด เป็นคนงาม คนโก้ปานใดจั่งซี้นะ บาดนี้พี่น้องก็พากันผูกแขนให้น้องอุ๋งอิ๋ง พอได้ผูกแขนให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ผูกแขนให้แม่ ให้พ่อ ให้ทุกคนที่มานำกัน บาดนี้นะครับ พอได้ผูกแขนแล้ว ผมก็นึกว่าเพิ่นสิกลับเลย ก็บ่กลับ ก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่ง บาดนี้ยายสาก็ย่างเข้าไปในบ้านอีกนะครับ ไปเอาหยังฮู้บ่ครับพี่น้อง ไปเอาแจ่ว ไปน้ำพริกนั่นล่ะ ไปน้ำพริกที่กระปุกหนึ่ง แล้วก็เอากะต่าที่เป็นกะต่าสานด้วยไอ้พลาสติกที่เหนียวๆนะ สายรัดนะ สายรัดพลาสติก เอามาให้น้องอุ๋งอิ๋งว่าเอาไปไว้ใส่เงินเด้อหล่าเด้อ เด้อลูกเด้อ เพิ่นว่านะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากเลย แล้วก็ผมประทับใจแฮงนะครับ แล้วบาดนี้ ระหว่างนั้นก็มีการกอดการอันนี้กัน แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งก็กอดยายสาหลายรอบนะครับ ด้วยความที่ทุกคน ทุกคนมีแต่ความคิดดีๆให้กันนั่นนะ ก็เลยมีแต่รอยยิ้มแล้วก็น้ำตา น้ำตาแห่งความปลาบปลื้ม น้ำตาแห่งความยินดี น้ำตาแห่งความดีใจนะครับ บาดนี้แม่ติ๋มก็ได้มอบเงินส่วนหนึ่งนะครับเนาะ ผมก็บ่รู้ว่าเท่าใดดอกนะครับ ก็ให้กับยายสา ยายสาก็ให้อีกนะครับ <laughs> ให้อีกเป็นรอบที่สองและรอบที่สามแล้วมั้ง ผมก็บ่จักนำเพิ่นนะครับ ให้อีก ให้จนได้หันหน้าหนีไปจากกล้อง บ่ให้กล้องเห็นนะ บ่ให้กล้องเห็นน้ำตาเพิ่น ก็คิดว่า โอ้ ยายสานี่ แล้วก็แม่ติ๋มก็บอกว่า ยายสา หลังจากที่มาถ่ายนี่เด้อ ถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่ ตอนนี้อะ คลิปได้เผยแพร่ไปแล้ว ยายสาสิเป็นคนดังส่ำกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง คือคนสิฮู้จักกับยายสานี่ ฮู้จักยายสาทั่วโลก ทั่วประเทศ ทั่วโลกว่าซั่นว่า ยายสาแฮ่งตื้นตันใจ หันหน้าหนีคักกว่าเก่าบาดนี้ แฮ่งไห้บาดนี้ <laughs> นะครับ ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ ยายสาก็มา คือหยังก็มาดังตอนเฒ่าตอนแก่เนาะ ย้อนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ย้อนไปเต้นอยู่หน้ารถแห่ จนมีคนไปสังเกตเห็น แล้วก็ไปซูม แล้วก็ไปสัญลักษณ์วงกลม แล้วก็เอาลูกศรชี้ ก็ขอบคุณคนนั้นที่เพิ่นไปแชร์ไว้ในโลกติ๊กต็อก โลกโซเชียลเนาะ ก็จนน้องอุ๋งอิ๋งไปพ้อ แล้วก็ไปพากันตามหายายสาจนพ้อนะครับ ก็เป็นภาพที่ดี ภาพที่ประทับใจ ผมคิดแล้วว่าน้องอิ๋งต้องเป็นคนแบบนี้ แบบที่ดีนะครับ เป็นแบบที่ดีแล้วก็เป็นแรงจูงใจ เป็นแรงบันดาลใจให้นักร้องหมอลำคนต่อไป หมายถึงว่าทุกคนน่าจะอยากให้เจริญรอยตามน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดี ทำแล้วทำดีทำไปเถอะ ทำยังไงก็ไม่มีใครว่าหรอก นอกจากคนที่คิดบ่ดีเท่านั้นสิว่านะครับ บาดนี้ FC ก็มากันทั่วบ้าน ทั่วหมู่บ้านนั่นแหละครับ คือบาดนี้ช่วงย่างลากลับนะครับ กะยายสาก็ย่างไปส่ง ผมเห็นท่ายายสาย่างแล้ว ลาวแข็งแรงแฮงเลยครับ อายุ 70 แล้วก็ยังแข็งแรงดีนะครับ 70 กว่าแล้วเนาะ แข็งแรงย่างกระฉับกระเฉงคือจั่งผู้สาวส่ำน้อยอยู่ล่ะ ก็ดีใจนำยายสา แล้วบาดนี้ยายสาก็บอกว่า มาเยี่ยมยายอีกแหน่เด้อ บาดนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ทีมงานแล้วก็เห็นเพิ่นเว้ากับบอสโจว่าสิมาหายายสาอีกอยู่นะครับเนาะ ก็ดีใจนำยายสานะครับเนาะ สิ่งดีๆก็สิได้เกิดขึ้นกับยายสา เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ แล้วก็ทีมงาน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ไปเยี่ยมไปยามน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ดีใจนำยายสาและลูกๆเนาะ เพราะว่ายายสาลาวอยู่สองคนกับลูกชายแล้วว่า บาดนี้ก็ หลังจากนี้ก็ผมก็อยากสิเห็นสิ่งดีๆต่อไป สิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดออกมาหลายครั้งแล้ว ในสิ่งที่น้องทำออกมา บ่ว่าสิเอาเงินมาลัยนะครับ มาลัยเงินที่ FC ห้อยคอมอบให้น้องอยู่หน้าเวที ก็เอามาแจก จำแนกแจกจ่ายนะครับเนาะ บ่แม่นจำหน่ายนะครับ จำแนกแจกจ่ายคือแบ่งปันนะครับ ให้คนในวง ให้พ่อแม่พี่น้องในวงนะครับ เท่าที่เพิ่นสิแบ่งให้ได้นะครับเนาะ ก็มีหลายๆคนก็ได้รับน้ำใจจากน้องนะครับ ได้รับ เขาเอิ้นว่าหยังก็ น้ำใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั่วโลก FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่ซอยสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งให้มีวันนี้ ขอบคุณ FC ที่น่ารักที่ซอยสนับสนุนทุกความดีที่น้องอุ๋งอิ๋งทำนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยเป็นหูเป็นตา ซอยสอดส่อง ซอยเป็นกำลังใจในการทำความดีของน้องนะครับ ครับ ก็คลิปนี้บ่าวชลก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับนะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในการลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดในครั้งต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ